ไงก็สู้หินตาหินยายเราไม่ได้นะส่วนคำคมวันนี้มีคนอยากจะอ่าน อยากอ่านก็อ่านไปเถอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอยครับ โหยวันหลังมาให้โทรมาบอก
ฮะ ดะโอ้โหความจริงก็บอกแต่เมื่อคืนแล้วว่าจะมา ก็ไม่ฟังเองอ่ะ
พอ นี่ไงเห็นไหม
ก็หลับไปก่อน
นี่ไงเด็กมันยั่วไหมคุณผู้ชมคะดิฉันไม่ได้อะไรเลยอ่านอ่านไปเวลาน้อย
ฮะ โอเค คำคมวันนี้นะครับ เป็นวันไหว้พระจันทร์นะฮะก็เก็บตะวันที่สาดส่องบนท้องฟ้า
อื ม
เก็บจันทราแสงฉายสู่ปลายฝัน
อือหือ
เก็บดวงดาวมาแบ่งแรงใจกัน
โอ้โห
เก็บตกนั้นช่วยผ่อนคลายเมื่อกายเพลีย
อ่า
อ่าครับผม จากคุณวุฒิศักดิ์ทิพย์ชลานะครับ จังหวัดปทุมธานีครับผม
แล้วคุณแบกอะไรมาคะเนี่ย
นี่ครับ
อะไรคะ
ละครยังไม่เข้าแต่ว่ากระเป๋ามาแล้วครับผม นี่ฮะ
โอ้ขายของที่สุดอะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่เอามาให้อะสะพายไว้ทำไมเนี่ยฮะ
เอามาให้ครับ เอามาให้พี่แม่ใบหนึ่งครับผมแล้วก็เอามาให้สำหรับคนที่เขียนคำคมเข้ามาด้วยอ่า
ครับครับครับ อ๋อขอบคุณนะคะคุณมาร์ค
ครับผม
ใช่ไหมในเรื่อง
ใช่ครับ
นี่ไงมาร์ค
รอยมารรอยมารครับผม
มากกี้ไม่มาก็เป็นแมรี่ไปก่อน เร็วๆนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์รอยมาได้ชมกันแน่นอน
<laughs> ครับ เดือนนี้แน่นอนครับผม
ตบจูบกันเละเทะเลยสิ
ก็มีบ้างครับ กุ๊กกิ๊กน่ารัก อย่าหึงนะครับ
เฮ้ยลมเสียแค่นี้ล่ะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเต้นได้ไหม
ได้นิดหน่อย แล้วแต่เพลง
อันนะเพลงนี้เต้นได้แน่นอนเดี๋ยวดูลีลาเขาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอเค ครับผม
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วครับ